คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง เขาอยากรู้ว่าคุณน่ะสบายดีไหม มีความสุขดีหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเนาะเคยมีช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกัน เขาอาจจะคิดถึงวันเก่าๆที่คุณกับเขาอะเคยมีอะไรดีๆนะคะ ที่เคยได้สร้างร่วมกันมาเนาะ และสำหรับบางกรณีถ้าตอนนี้ค่ะไม่ได้คุยกันนะคะ เหมือนเขาได้มองคุณไม่รู้ถ้าไม่ได้บล็อกนะคะ อาจจะผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ เขารู้สึกว่าคุณดูดีขึ้นนะคะ น่ารักขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้น ดูมีความสุขกับชีวิตดีๆอ่ะ จนแบบลืมเขาไปแล้วหรือเปล่า <laughs> นะคะ เออ เขาอยากจะบอกอะไร I pretend not to care but actually I miss you like crazy เขาบอกว่าพยายามที่จะแบบไม่สนใจนะคะ แซงที่จะไม่สนใจไม่แคร์ไม่แยแส เออ แต่จริงๆอะคิดถึงแทบบ้าเนาะ จริงปะ <laughs> บางเคสบางกรณีอะค่ะ ถ้าคุณเคยเป็นคนที่ทำงานหนักมากในความสัมพันธ์ เป็นคนที่ทุ่มเทอะไรเพื่อเขาแบบเยอะมาก แล้วตอนนี้คุณไม่ได้ทำอะไรเลย ค่ะจะคิดถึงวันเวลาเหล่านั้นน่ะ แล้วมันมีการที่แบบนึกสะท้อนใจว่า เออ ทำไมตอนนั้น ทำไมฉันไม่ทำเพื่อเธอบ้างนะคะ บางคนตอนนี้อาจจะมีเรื่องราวในใจที่ยังติดค้างกันอยู่ เอาจริงๆเขาอึดอัดนะ สถานการณ์ที่ไม่ได้คุยกันสำหรับใครบางคนในนี้ค่ะ เหมือนเขาอยากจะมาคุย อยากจะมาเคลียร์นะคะ อยากจะมาปลดปล่อยนะคะ สิ่งเหล่านี้ เออ หรือถ้าไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มี issues ใดๆนะคะ คือตอนนี้เขาอาจจะมีภาระหนักอึ้งแล้วเหมือนแบบ สมมติอาจจะเป็นคนที่ทำงานหนัก อยากจะแบบโยนงานทิ้งตู้ม ไม่เอาแล้ว พอแล้วนะคะ อยากจะมาใช้เวลากับคุณด้วยก็เป็นได้ ก็ไม่รู้ มันเป็นแรนดอมนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวของใครประมาณไหนเนาะ ใดๆก็แล้วแต่ เขาบอกว่า I hate being alone ไม่ชอบ เกลียดที่ต้องอยู่คนเดียวนะคะ เออ อาจจะเหงาก็ได้ บางคนคุณก็อาจจะบอกว่า เขาก็มีคนอื่นนะคะ นู่นนี่นั่นนั่นอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือบางคนอาจจะแบบมีคนแวดล้อมเนาะ แต่ว่าอาจจะแบบไม่มีใครเข้าถึงใจ อารมณ์แบบท่ามกลางผู้คนมากมาย ท่ามกลางเมืองใหญ่ เหมือนมีคนเยอะแต่ไม่ มันไม่มีใครเข้าใจ มันก็เหมือนแบบอยู่ตามลำพังอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เออ คุณกับเขาบางเคสบางกรณีอาจจะเคย หรือก็ยังมีอยู่นะคะ อ่า อยากจะเป็นครอบครัวหรือมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงจังเนาะนะคะ ตอนเนี้ยนะคะเขาอาจจะคิดถึงคุณ คนที่อาจจะเป็นเหมือนครอบครัว เป็นบ้านของหัวใจ เป็นความอบอุ่นของหัวใจก็ได้ ถ้ามีประเด็นเขาอยากจะมาเคลียร์มาดีกับคุณนะคะ อยากจะกลับมาบ้านหลังเดิมคนเดิมนะคะ ที่คุณที่คุณชินก็คือคุณนั่นแหละนะคะ หรือไม่ได้มีประเด็นเนาะแต่ว่า เหมือนเขาคิดจริงจังกับคุณนะ แล้วตอนนี้บางคนถ้าเกิดยังไม่เคยเจอครอบครัวของกันและกันเนี่ยค่ะ เขาอาจจะอยากมาเจอบ้านคุณ เจอครอบครัวคุณมาถึงบ้านถึงครอบครัวก็ได้ เขาอยากจะบอกอะไร The grass isn't greener นะคะ I thought I was making the right choice, but I was wrong. Things are not that great over here. เอ่อบางคนนะคะวันนั้นเขาอาจจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่ ไม่ได้น่ารักกับคุณเลยอะเขาคิดว่าเขาตัดสินใจถูกละแต่จริงๆพอ ตัดสินใจเขาจริงๆ เช่น อาจจะเลือกงานก่อนแล้วก็ไปตรงนั้น หรือแย่กว่านั้นไปเลือกคนอื่นนะคะ เขาคิดว่า เขาตัดสินใจถูกแล้ว แต่จริงๆพอไปจริงๆ มันไม่ใช่อะค่ะ เออ รู้แหละว่าตัดสินใจพลาดไปก็ไม่รู้เป็นเคสไหนประมาณไหนเนาะ แต่ว่าถ้าไม่ได้มีประเด็นใด ๆ เนี่ยค่ะนะคะ ตอนเนี้ยโอเคค่ะจะมีเรื่องที่เขาต้องไปจัดการชีวิตนะคะ คุณอาจจะเห็นผ่านโซเชียลว่า เออเขาก็ดูสุขสบายดีเนาะนู่นนี่นั่นนะคะ แต่เขาบอกว่าที่เธอเห็นน่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะ จริงๆฉันอาจจะไม่ได้สุขสบายอย่างที่เธอคิดก็ได้นะคะ หรือไม่งั้นไอ้การตัดสินใจที่ว่านี่คือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์แต่เช่นแบบว่าเขาจะตัดสินใจแบบย้ายงานหรือคิดว่าเออไปทำที่นี่ดีกว่านู่นนี่นั่นแต่แบบ ตัดสินใจผิดพลาดอ่ะแล้วแบบอาจจะรู้สึกได้รับผลกระทบแล้วอาจจะเหนื่อยกว่านู่นนี่นั่น หรือมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ อืม ประมาณนี้ ก็อาจจะอยากต้องการกำลังใจหรืออยากระบายกับคุณ ถ้าเป็นเคสประมาณนี้นะนะคะ อย่างที่บอกเนาะบอกตลอดบอกเสมอว่า random นะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องของทุกคนนะคะ ไม่ต้องอินกันเยอะนะ นะคะเอ่อ คุณน่ะนะคะ คือ ความจริงใจของคุณ ความปรารถนาดีของคุณแบบ แบบที่แบบ บริสุทธิ์ใจอะ มันทำให้เขาอะค่ะ ใจบางบางนะ เออ จริงๆ ตอนนี้เขาอาจจะอยู่ท่ามกลางผู้คนที่แบบมีเล่ห์เหลี่ยม toxic เนาะ แล้วก็เขาอาจจะคิดถึงความอบอุ่นจากใจดีๆนะคะ ของคุณนะคะ ตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันสะดุดเนี่ย นะคะ คุณทำอะไรสักอย่างมาให้เขาเยอะมาก มองว่าเขาเห็นถึงสิ่งที่คุณทำนะ และเขารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ ที่เขาเองก็ต้องตั้งใจทำอะไรสักอย่างเพื่อความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ อืม เขาอยากจะบอกอะไร I'll be back to love you again ฉันจะกลับมานะคะ เพื่อให้ได้รับความรักหรือได้รักเธออีกครั้งเนาะกลับมาเมื่อไหร่ไม่รู้ นะคะ random อย่างที่บอกนะจ๊ะไม่ต้องอินนะคะ อยากได้เป็นเรื่องราวของตัวเองนะคะ พลังงานของตัวตัวเองก็ทักกันเข้ามาได้เนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ